ดอกไม้ป่าครับสวยๆสีส้ม สวยงามครับข้างๆทางลง มาบ้าน ไร่ครับข้างล่างก็เป็นแม่น้ำครับแม่น้ำข้างล่างโน้นแม่น้ำข้างล่าง เอ๊ลุงจะเอาไปตัดเอาใส่แจกัน แซมกับดอกไม้ดอกใหญ่ๆดูจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เป็น เนินสูงๆด้วยเอาจะลองดูทุกคน <laughs> จะลอง จะเอาไปตัดใส่ แจกันแกมดอกไม้ใหญ่ๆใหญ่ๆดู เสื้อจะได้ไหม ได้แล้วช่อนี้ ดอกไม้ป่าครับ จากออสเตรเลีย นี่ช่อใหญ่ๆนี่เอาไปเลยนะ ดอกไม้ป่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาขึ้นใหม่ได้ ตัดเอาซะเลย ได้แล้ว ได้ 4-5 ช่อ แต่ลุงจะลองไปตัด เอาดอกไม้ดอกใหญ่ๆแกมกันดูคงจะสวยน่าดูนะ <laughs> นี่กำลังข้ามสะพาน เข้าไปบ้านไร่ของเราครับ น้ำกำลังไหลอยู่ ลุงเดินนะเดินกลับมาเดินเมื่อกี้เนี่ย เดินเอาขยะ ถังขยะเข้ามาข้างใน ก็เลยเดินผ่านมาก็เลยเห็นดอกไม้ข้างทางก็เลยตัดออกมาด้วย ขยะอยู่โน้นขยะก็ต้องเอาไปขึ้นไปข้างบนทางข้างทางรถ ทุกๆวันจันทร์ต้องเอาขยะเข้ามา วันอาทิตย์เอาขยะออกไป นี่ ภาระของลุง บ้านสามหลังนี้ลุงเป็นคนเอาเข้าออกเองหมดเลยนะ หลังนั้นไม่เคยเข้ามาเลย <laughs> หลังฝั่งนี้ลุงตา แกพิการครับจะเดินหลังค่อมเดินไม่ค่อยจะได้ ลุงต้องช่วยบอกว่าแกบอกว่าไม่ต้องเอาเข้ามาเข้าออกเข้าลุงก็ จะออกเข้าให้เอง เลย ก็เป็นภาระลุงเองก็ไม่เป็นไรครับเราก็ ช่วยบ้านข้างเรือนเคียงกันเนาะ บ้านของเขาอยู่หลังโน้นหลังของเขา ของลุงอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้โน้นข้างในนู่น แต่ทีนี้เราไปตัดเอาดอกไม้ดอกใหญ่ๆกันดู แกมกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคน ไปเช้านี้ ลุงได้ตัด ดอกไม้ข้างทางมาแล้วไปแกมใส่ดอกไม้ใหญ่ นี่ดอกไม้ใหญ่ที่เรากำลังจะตัดอยู่ตรงนี้ นะครับ กว่าจะได้มาโอ้โหง่ายๆครับดอกต้นดอกนี้ ต้องใช้วิธี ตะข่ายคุม มิดชิดเลยทั้งกวางป่าทั้งจิงโจ้ป่าทั้งกระต่ายป่าครับ มากินของเขาไม่รู้ต้องใช้เอาหินอาจเอาหินเอาก้อน อิฐก้อนอะไรก็เอากิ่ง เอาขอนไม้ ไว้ตรงบริเวณตรงรอบขอบนี่นะก็ยังโดนกระต่ายป่ามาขุดรูเข้าไปข้างในนะขุดรูกินรากของเขานี่ หนูจะใช้วิธีหลายอย่างกว่าจะได้ดอกของเขามาอย่างเงี้ยดูสิ ดอกสวยงามไหมทุกคน นี่คือดอก protea นะครับ protea เซฟคิง protea ถ้าเป็นเรียกภาษาไทยคือดอกบัวพระพุทธเจ้าครับคนไทยเรียกกันเนาะ ดอกบัวพระพุทธเจ้า ถ้าดอกจูมของเขาจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม สวยงามไปอย่างหนึ่ง บานเต็มที่ แล้วก็ กำลังจะบานก็มีแต่ลุงคิดว่าลุงจะตัดเอาไปพร้อมกัน เลย นานๆจะได้ออกมาทีออกมาข้างนอกเนี่ยมาตัดออกของเขา นี่ สวยงามครับเห็นไหม พระพุทธเจ้าของเรา แต่แกมใส่ดอกไม้ใหญ่พอดี ลุงเอาลงตรงนี้นะหลายปีนั้นน่ะ4-5 ปีแล้วนะ5 ปีเพิ่งจะเห็นดอกเนี้ย เพราะว่าคราวก่อนลุงปล่อยทิ้งไว้ไม่มีเวลาจะมาดูแลเขาครับ ดิอันนี้โดนน้ำแข็งนะน้ำแข็งอีก อันนี้ตาย เจอช่วงโควิดกับลุงไม่ได้มาไร่มาบ้านไร่นานเลยก็เลยเจอ ช่วงโควิดเลยมาไม่ได้นี่ พอปีแรกมาลุงพยายามดูแลเขาเป็นอย่างดีเลย พรวนดินเอาหญ้าออกล้อม รั้วมิดชิดให้เขา เขาเลยออกดอกให้เรา นี่ ครับมาเต็มที่จะเป็นแบบนี้นี่ ดอกไม้แพงครับราคาแพงนะแพง แต่เราออกดอกให้ทุกปีถ้าเราพยายามดูแลเขา ไปทีนี้ลุงตัด เอาดอกเขาก่อนเนาะ ดูที่จะเป็นยังไง ได้แล้วสามดอกครับได้สามดอกยังดีเนาะนี่ ดอกจูมดอกหนึ่งเอาไว้ก่อน นี่ก็ได้ดอกไม้ตัดข้างทางด้วยกันเห็นไหม <laughs> ทุกคน นี่ พอดีเป็นดอกจูมแล้วเราเอาใส่ใจกันในบ้านคงสวยน่าดูเลยเนาะนี่สวยงามไหมทุกคนสวยงามนะ <laughs> ตอนนี้ก็ดูสวยงามแล้ว โอเคไปทุกคนขอบคุณครับที่รับชมกันจนจบลุงขออนุญาตจบเท่านี้ก่อนเนาะจะเอาไปใส่แจกันในบ้านดู ว่าจะเป็นยังไง ดอกบัวพระพุทธเจ้าของเราดูสิสวยงามไหม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม